หน่วยที่ 14 โรงเรียนของฉัน เรื่องอาคารสถานที่ในโรงเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆ ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์นะคะ เด็กๆจ๋าวันนี้เป็นวันอังคารที่ 31 เดือนสิงหาคม พศ 2564 ค่ะ และในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 14 นะคะ หน่วยที่ 14 มีชื่อหน่วยว่าโรงเรียนของฉันนั่นเองค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอาคารสถานที่ของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆ เราจะมาเรียนรู้ถึงเรื่องโรงเรียนอาคารสถานที่ของโรงเรียนเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
ค่ะ และนี่ก็คือโรงเรียนของเด็กๆค่ะ โรงเรียนของเด็กๆชื่อว่าอะไรคะ โรงเรียนเทศบาลเสาธงหินใช่ไหมคะ นี่ก็คืออาคารเรียนของเราค่ะ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าห้องเรียนของเด็กๆอยู่ที่ไหนและเด็กๆเรียนห้องสีอะไร เดี๋ยวตามคุณครูไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันว่าห้องเรียนของเรามีสีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือห้องเรียนของเด็กๆค่ะ ห้องเรียนของเด็กๆชั้นอนุบาล 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนั่นเองค่ะ เด็กๆมีห้องสีอะไรบ้างคะ เด็กๆดูรูปภาพด้านซ้ายมือนะคะ รูปภาพแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องของอนุบาล 2/1 ห้องคุณครูกระต่ายนะคะ จะเป็นห้องสีชมพูอ่อน จะอยู่ชั้นล่างนะคะ จะอยู่ชั้น 1 นะ เด็กๆมาดูรูปภาพขวามือ ห้องสีฟ้าจะอยู่ชั้น 2 นะคะ เป็นห้องของอนุบาล 2/2 ห้องของคุณครูน้ำมนต์นั่นเองค่ะ และเด็กๆมาดูรูปสุดท้ายด้านล่างนะคะ เป็นห้องสีชมพูอ่อนเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ชั้น 2 เป็นห้องอนุบาล 2/3 ห้องของคุณครูต่อยนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะเด็กๆ เรายังมีห้องอื่นอีกที่จะพาเด็กๆไปดูกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือห้องน้ำของเด็กผู้ชายค่ะ แล้วก็ห้องน้ำของเด็กผู้หญิงนะคะ แยกกันเข้านะคะ เด็กๆไม่เข้ารวมกันนะคะ ห้องน้ำเอาไว้ให้เด็กๆนะคะ เข้าไปปัสสาวะหรือว่าขับถ่ายเมื่อเสร็จแล้วเราก็ออกมาล้างมือด้านนอกนะคะ และนี่ก็คืออ่างล้างมือนะคะ ตรงนี้มีไว้สำหรับล้างมือ และยังมีอีก2สถานที่นะคะ ที่เรายังไม่ได้ไป อยากรู้หรือยังคะว่าคุณครูจะพาเด็กๆไปไหน ถ้าอยากรู้เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือสนามเด็กเล่นค่ะ สนามเด็กเล่นเอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เล่นกับเพื่อนๆอย่างอิสระ และก็ได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ด้วยนะคะ เด็กๆชอบสนามเด็กเล่นกันหรือเปล่าคะ ชอบใช่ไหมคะ ครูน้ำมนต์รู้ว่าสนามเด็กเล่นเนี่ยเป็นที่ที่เด็กๆชอบเล่นกันมากที่สุดเลยใช่ไหมคะ แล้วเมื่อโรงเรียนเปิดแล้ว อย่าลืมมาเล่นที่โรงเรียนกันเยอะๆนะคะเด็กๆค่ะ และนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ภายในโรงเรียนของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เด็กๆต้องรู้จักกันนะคะ ก็คืออาคารเรียนประถม เป็นอาคารเรียนของพี่ๆระดับชั้นประถมป.1 ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ อาคารสถานที่ในโรงเรียนเนี่ยคือสถานที่ต่างๆในโรงเรียน เช่น ห้องเรียน ห้องน้ำ สนามเด็กเล่นเป็นต้นนะคะ เป็นสถานที่ที่เด็กๆต้องรู้จักและรู้วิธีการใช้งานที่เหมาะสม ถูกต้อง จะได้มีความปลอดภัยขณะอยู่ในโรงเรียนค่ะ ต้องช่วยการดูแลรักษาไม่ทำลายสิ่งของที่อยู่ภายในโรงเรียนของเราด้วยนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นพาเด็กไปเข้าห้องน้ำให้ถูกต้องนะคะ คุณครูก็มีรูปภาพ ห้องน้ำผู้ชายกับห้องน้ำผู้หญิง แล้วก็มีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ เด็กๆก็โยงเส้นพาเด็กไปเข้าห้องน้ำให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็มาดูด้านล่างนะคะ คุณครูให้เด็กๆหัดเขียนตัวเลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 5 นะคะ เขียนเลข 3 เลข 4 แล้วก็เลข 5 ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาอังกฤษนะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามเส้นรอยปะและหัดเขียนเอง พร้อมระบายสีรูปภาพให้สวยงามค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาจีนนะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเติมคำศัพท์ในวงเล็บตามที่เหล่าซืออธิบายนะคะ ค่ะเด็กๆ และสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะ การแนะนำอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนของเราเพิ่มเติมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนเทศบาลเสาธงหินยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้นะคะคุณครูกระต่ายนะคะ จะพาเด็กๆไปเยี่ยมชมสถานที่โรงเรียนของเรานั่นเอง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ มาถึงจุดที่หนึ่งกันนะคะ จุดที่หนึ่งเด็กๆอาจคุ้นตากันแล้วบางคน แต่บางคนก็ยังไม่รู้ว่า ตึกนี้เราไว้ทำอะไร ตึกนี้คือตึกใหม่นั่นเอง ตึกใหม่ที่มีสีฟ้า สีม่วง สีชมพู แล้วก็สีขาวนั่นเอง ออกจากขาวๆนิดหนึ่งนะคะ เด็กๆคะในตึกนี้จะใช้ในระดับประถมศึกษานั่นเอง มีคุณครูอยู่ข้างบนอยู่2คน เด็กๆอาจจะจำได้แล้ว เพราะว่ามีอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นการแนะนำบุคลากรนั่นเอง เราไปดูกันค่ะว่าคุณครูอยู่ด้านบน คุณครูทักทายหน่อยค่ะ ครูเอกับครูการ์ตูนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับจุดที่ 2 กันเลยค่ะ
สำหรับจุดที่2นะคะคุณมินก็จะพาเด็กๆ ไปดูที่กินข้าวที่ใหม่ของเรากันนะคะ เด็กๆเดินตามมาดูกับคุณมินเลยค่ะ เดินมานะค่อยๆเดินนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบนะ เด็กๆค่ะข้างหลังคุณมีนเป็นโต๊ะทานข้าวสำหรับเด็กๆชั้นอนุบาล1ถึงประถม1แล้วก็ของน้องๆเตรียมอนุบาลด้วย เดี๋ยวพอเปิดเทอมเรามาโรงเรียนเราจะมากินข้าวที่ใต้ตึกใหม่กัน เด็กๆคงอยากมานั่งกินแล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเปิดเทอมเนี่ยเรามากินข้าวที่ใต้ตึกใหม่กันนะคะ
โอเคค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดที่ 3 ของเรานะคะ จุดที่ 3 ของเราก็คือลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถสำหรับผู้ปกครองนะคะ ที่จะมารับมาส่งเด็กๆนะคะ ผู้ปกครองก็จะจอดรถอยู่บริเวณนี้นะคะ เมื่อผู้ปกครองจอดรถบริเวณนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ พาเด็กๆนะคะ เดินมาบริเวณนี้นะคะ เด็กๆต้องเดินบริเวณแนวนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้รถจากผู้ปกครองท่านอื่นนะคะ อาจจะมองไม่เห็นอาจจะถอยมา โดนเด็กๆได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยก็จะเดินด้านนี้นะ
จุดที่ 4 นะคะ จุดที่ 4 ก่อนขึ้นตึกอนุบาลเด็กๆดูสิคะว่าเด็กๆต้องผ่านอะไรมั่งคะ อันนี้คือองค์พระค่ะ เด็กๆ เวลาผ่านองค์พระ เด็กๆต้องทำยังไงคะ ทำความเคารพนะคะ ให้สวยงาม องค์พระของเราซึ่งเด็กๆ เวลาก่อนเข้าตึก เด็กๆต้องทำความเคารพ ทุกครั้งเพื่อเป็น สิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ แล้วก็ว้าวเด็กๆเห็นไหมคะ จุดที่ 5 ของเราคือ สนามหญ้าแล้วเด็กๆดูสิคะ มีอะไรคะตรงสนามหญ้า มีเสาธงซึ่งช่วง 8 โมงเด็กๆจะต้องมาทำกิจกรรมหน้าเสาธง ตรงสนามหญ้านี้นะคะ
เชิญพบจุดที่ 6 เลยนะคะ คือสนามเด็กเล่นของเรานะคะ สนามเด็กเล่นนี้มีเนื้อที่ประมาณ100 ตารางวานะคะ ความจุก็คือได้ทั้งสองห้องนะคะ ถ้าน้องๆมาเล่นคือได้สองห้องนะคะ ข้อควรระมัดระวังก็คือ ต้องระวังการหกล้ม แล้วก็ เครื่องเล่นแต่ละเครื่อง ต้องเล่นแบบระมัดระวังนะคะค่ะ
จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะคะ ตามคุณครูมาเลยนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เกี่ยวกับห้องน้ำนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ตรงนี้คือจุดที่เป็นล้างมือนะคะ ใช้สำหรับล้างมือแล้วก็เด็กๆแปรงฟันนะคะ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือแบ่งเป็นสัดส่วนเลยคือห้องชายนะคะ และตรงนี้จะเป็นของห้องผู้หญิงนะคะ
สวัสดีค่ะ อนุบาล1/1นะคะ คุณนุ้ยค่ะครูประจำชั้นอนุบาล1/1ค่ะ
สวัสดีค่ะครูปานค่ะ เป็นครูคู่ห้องกับครูนุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูพินนะคะ ครูประจำชั้นอนุบาล1/2ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูปาริดาแซ่ตั้งนะคะ ชื่อเล่นคุณครูหนูเล็กค่ะ อยู่อนุบาล1/2นะคะ อยู่กับคุณครูพินค่ะ
สวัสดีค่ะครูอ้อมค่ะ อยู่อนุบาล1/3นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่เบนค่ะ เป็นผู้ช่วยครูอ้อมอยู่ห้องอนุบาล1/3ค่ะ
บ๊ายบาย 3 2สวัสดีค่ะ คุณครูกระต่ายนะคะ คุณครูเป็นประจำชั้นอยู่อนุบาล2/1นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือห้องเรียนใหม่ของเรานั่นเอง เด็กๆ ห้องครูต่าย ที่ย้ายมาจากห้องครูมีนก็อาจจะได้ย้ายห้องมาอยู่ห้องนี้แล้วนะจำห้องตัวเองให้ดีนะคะ จะอยู่บริเวณใกล้ๆสนามเด็กเล่นนั่นเอง ไว้มาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
เด็กหันมาดูเป็นห้องน้ำนะคะ แต่ว่าจะเป็นห้องน้ำของคุณครูก่อน2ห้อง แล้วห้องน้ำของเด็กๆล่ะเด็กๆมาดู นะคะ ห้องน้ำของเด็กๆก็จะมีชักโครกเด็กนะคะ เด็กที่เรียนอยู่ชั้น2นะคะ ก็มาเข้าห้องน้ำ ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาลงไปเข้าข้างล่างนะคะ คุณครูก็มีห้องน้ำไว้ให้เด็กๆเข้าเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะว่ามีห้องเรียนห้องอะไรบ้างตามมาเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ อันนี้เป็นครูเพนนะคะ คุณครูชื่อว่าสนายิ้มอยู่นะคะ เป็นครูประจำชั้นห้องอนุบาล3/2นะคะ อันนี้คือสมาชิกของห้องครูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับห้องนี้นะคะก็เป็นห้องเรียนของอนุบาล2ห้อง2นั่นเองนะคะนี่คือห้อง2นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะอันนี้ก็เป็นห้องอนุบาล2/3นะคะ แล้วเจอกันนะคะ
นี่นะคะก็เป็นหอประชุมนะคะที่เด็กๆเนี่ยทุกๆคนเนี่ยตอนที่เรามันมีกิจกรรม อย่างเช่น กิจกรรมวิทยาศาสตร์ กิจกรรมศิลปะ กิจกรรมที่มีคนเข้ามา คนใจดีเนี่ยเข้ามาจัดกิจกรรมให้กับเรานะคะ ก็จะใช้ห้องประชุมตัวนี้ หอประชุมของเราจะสวยแล้วนะคะ เกือบเสร็จแล้วเหมือนกันแน่เห็นไหมคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอการแนะนำอาคารสถานที่ภายในโรงเรียนของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะโรงเรียนของเราสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเราเปิดเทอมนะคะเดี๋ยวเรามา เล่นกันนะมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนของเรากันนะคะแต่สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเรื่องอาคารและสถานที่ในโรงเรียนของเราไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย